ครับวันนี้ก็เรามาทำลวดหนาม เสาปูนเนาะ ล้อมรั้วลวดหนามเนาะจำนวน7เส้นเนาะเสาหน้า3สูง2เมตรฮะแปลงนี้เนาะ200 190ต้นนะฮะจำนวน7ไร่เนาะก็ ล้อมอยู่3ด้านเนาะ แปลงนี้ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปชมขั้นตอน เจาะหลุม แล้วก็ตั้งเสาเทปูน แล้วก็ค้ำยัน แต่ละจุดค้ำยันก็แล้วแต่เจ้าของบ้านนะฮะแล้วแต่เจ้าของบ้าน ตามสเปคก็คือ8ต้นค้ำเนาะระยะห่างก็2.50 เมตรระยะห่างเสา2.50 เมตรเนาะก็8ต้นค้ำ8ต้นค้ำจะสวยฮะเนาะและแข็งแรง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอน เจาะหลุม ตั้งเสาเทปูนค้ำยันและดึงลวดหนามไปครับ ตอนนี้ก็เป็นการลงเสาปูน เราจะ วางเป็นจุดๆกระจายตามพื้นที่ฮะ เพื่อการสะดวก คนงานได้แบก เสาใกล้ที่สุด นี่ครับก็แปลงนี้ก็เกือบ190ต้นฮะ เสา หน้า3สูง2เมตรฮะแปลงนี้ เสาหน้า3สูง2เมตรนะ ลงดิน50เซนฮะลวดหนาม7ชั้นฮะแปลงนี้ นี่ครับ ตอนนี้ก็ว่าเป็น ขั้นตอน เจาะหลุมครับ เพื่อตั้งเสาและเท ปูนรัดคอหลุมทุกต้นครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการตั้งเสาครับ ครับก็ตอนนี้เราก็จะมาดูขั้นตอน ทำลวดหนามเนาะ การเจาะหลุม การตั้งระดับ ตั้งเสา แล้วก็เทเสาและดึงลวดหนามตอนนี้ขั้นตอนนี้เราก็จะพามา ชมวิธีการ ล้อมรั้วลวดหนามฮะอันนี้ความสูง เสาปูนหน้า3สูง2เมตรลงดิน50เซนระหว่างเสาห่างกัน2เมตร50เนาะ ก็ลวดหนาม7ชั้นหรือ8ชั้นแล้วแต่พื้นที่ที่เขาผลิตเสามาแต่แปลงนี้เสา7ชั้นก็คือ7รูเนาะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอน การเจาะหลุม ตั้งระดับเสา และเทปูน กกเสาเพื่อรัด คอหลุม ป้องกันความ เอ็นเข้าหาที่ชาวบ้านหรือเอ็นเข้าหาที่เราถ้าเราไม่เทปูนรัดคอหลุมอาจจะเกิดปัญหาตอนหน้าฝนเนาะเราเทปูนรัดคอหลุมทุกต้น อ่ะไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอน การ ติดตั้งเสาครับ ครับก็ตอนนี้ก็เป็นการตั้งระดับให้เสา ไม่เอ็นซ้ายเอ็นขวาให้ตรง ระดับของแปลงฮะก็จะมีเอ็นด้านบนหัวเสาเพื่อให้เสา เสมอกัน ทั้งหมดฮะ ในสีทิศสีด้านเสาเอ็นด้านล่างก็คือ เราจะให้แตะกับ เสาปูนนะฮะเราจะให้แตะกับเสาปูน ด้านนี้ก็จะเป็นที่ของเพื่อนบ้านไม่ให้ล้ำฮะเราก็จะวางอยู่หลังหมุด ของเพื่อนบ้านเนาะอันนี้ก็จะไม่ล้ำที่ของชาวบ้าน ไม่เกิดปัญหากับการ มีปัญหากับชาวบ้านเนาะก็ประมาณนี้ เราดูขั้นตอนที่เทปูนฮะ เราก็จะเท รัดคอหลุม อย่างเงี้ยฮะเราก็จะเทรัดคอหลุม ทุกต้นฮะเพื่อการ เอ็นเข้าหาเพื่อนชาวบ้าน ถ้าเกิดเราไม่เทนี่จะเกิดปัญหาตอนหน้าฝนนะพี่จะเกิดปัญหาตอนหน้าฝนก็เอ็นเข้าหาชาวบ้านเอ็นเข้าหาที่เราก็ไม่เป็นไรเนาะแต่เราต้อง ของผมจะเทปูนทุกต้นฮะเพื่อเกิดปัญหา ป้องกันความปัญหาเกิดขึ้นเนาะตอนหน้าฝนอันนี้ฮะ นี่ครับก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะมีฉาบ เกียง ตอนนี้ก็จะ เก็บ หน้าปูนที่เทนะให้เรียบร้อยนิดนึงประมาณนี้พี่ให้ดูความสวยงามเนาะ ประมาณนี้ เราก็จะ ให้เก็บ หน้าปูนหินให้ละเอียด นิดนึงก็โอเคแล้วพี่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอน ดึงลวดหนาม ไปครับ นี่ฮะเราก็จะมาดูการค้ำเสาเนาะอันนี้เขาเรียกค้ำตัว A นะฮะ ค้ำตัว A แล้วก็เราก็จะเทปูน ยัน ท้ายกกเสา เพื่อไม่ให้การดึงลวดหนามและ การถอย และเราก็จะใช้ลวด ล้างฮะล้างต้นเข้ามาฮะเพื่อไม่ให้การต้นเสด็จขึ้น ตรงนี้ มุมเสา เดี๋ยวเราดึงลวดหนามนะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ดึงลวดหนามนะฮะก็เราก็จะโปะปูนด้านนี้ให้เสมอ ฮะสโลปขึ้นรับเสาเนาะปกติก็จะมีเสา ปา 45 องศาเนาะแปะเสาแต่แถวนี้ไม่มีนะเราก็ แบบนี้เดี๋ยวจะมีปูนมาโปะอีกด้านอีกครั้งหนึ่งฮะตอนจบฮะตอนดึงลวดหนามเสร็จแล้ว ก็จะเป็นค้ำเอ สเปค8ต้นค้ำนะ8ต้นค้ำสเปค8ต้นค้ำเนาะแล้วก็จะเทปูน ทุกหลุมนะฮะทุกหลุมฮะ เพื่อการปลอดภัยกับ เกี่ยวกับหน้าฝนถ้าเราไม่เทเนี่ยเดี๋ยวจะล้มเอ็นซ้ายเอ็นขวาจะเกิดปัญหาเนาะกับเพื่อนบ้าน ทำให้เรา ไม่สบายใจ หรือมาแก้ไขซ้ำซ้อนไม่ดีครับเราก็จะเทปูน ทุกต้นฮะทุกต้น เนาะทุกต้นนะฮะ เพื่อความ ไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปชม ขั้นตอนที่ เราดึงลวดหนาม ตอนจบฮะ เนี่ยฮะเนาะ ตัวค้ำ เดี๋ยวเราลองไปดูค้ำมุมแดนฮะมุมแดน อยู่ด้านนู้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมแดนจะเป็นฉากอย่างนี้ฮะ เนาะอันนี้ฉากด้านตรง เนาะด้านนี้ก็ อีกมุมหนึ่งฮะตรงมุมแดงเราก็จะค้ำ สองแบบนี้ฮะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยฮะ ขนาดเสา เราด้านนี้ก็ค้ำขึ้นมานี่ฮะเพื่อทางตรงไปด้าน หลังของช่างเนาะ มุมด้านนี้ ก็จะค้ำไปอย่างนี้ฮะ เหมือนกันฮะ เนี่ย เนาะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอน ดึงลวดหนามครับ ขั้นตอน ดึงลวดหนามพี่ ก็จะใช้7ชั้นฮะ เนี่ยฮะ การติดตั้งเนาะ7ชั้น7รู7เส้น เนี่ยฮะ นี่จะย้อนแสงหน่อยนะพี่ เนี่ย เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนที่ เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วทุกเส้นเดี๋ยวจะ วิดีโอให้อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะฮะ 092-380-4583 ก็ล้อมรั้ว ทั่วไทยฮะ ครับพี่ ล้อมรั้วลวดหนามเดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่ ติดตั้งเสร็จหมดทุก เส้นและทุกด้านครับ นี่ครับก็ หน้าตาออกมาก็ จะสวยประมาณนี้ฮะก็มีทั้งหมด7เส้นเนาะ นี่ฮะ ลวดหนาม ถึงเสร็จแล้วฮะ ของเรา นี่ครับ ตรงแนว นี่ครับ เราจะมองเห็นหัวเสา จะไม่ค่อยอันนี้ นี่ฮะ ด้านข้างฮะ ก็จะใส่ทั้งหมด7ชั้นนะพี่ นะลวดหนามกำมะไน ของเรา เสร็จแล้วครับก็ สมบูรณ์นะ เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้า เนี่ย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สนใจก็ติดต่อได้ฮะ 092-380-4583 ล้อมรั้ว ทั่วไทยครับ